สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับแพรอีกแล้วนะคะ ในช่องของ P.แพร ชาแนลค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันเช่นเคยนะคะ มื้อนี้แพรก็จะมาเฮ็ดเมนูผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ นี่ค่ะ ปลาหมึกแพรยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ล้างนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยจ้ะ เดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนค่ะ กะเพรา นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ กะเพราของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอย่างอื่นต่อ ค่ะ ต่อมาแพรก็จะเอาพริกสุกนะคะ กับกระเทียมโขลกรวมกันค่ะ ค่ะ แพรก็จะตั้งน้ำร้อนลวกนะคะปลาหมึกเพื่อที่จะให้ปลาหมึกนั้นเด้งกรอบนะคะ เวลาผัดออกมาแล้วปลาหมึกสวยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็ใส่พริกกระเทียมที่เราตำไว้นะคะ ผัดให้สุกสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ปลาหมึกที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดค่ะ ใส่รสดี แล้วก็เติมน้ำเปล่านิดนึงนะคะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ ซอสหอยค่ะ ใส่น้ำปลา ก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนะคะ ให้ปลาหมึกสุกก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพราที่เราเด็ดไว้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้กะเพราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ